บ้างสำหรับการเข้ามาเก็บตัว
ก็ตื่นเต้นแล้วก็กิจกรรมทุกๆวันก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบค่อนข้างท้าทายแล้วก็พัฒนาตัวเองในแต่ละวันเนี้ยเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่มาเดินสายการประกวดเนาะ
อืม
จากที่เคยได้ยินมาว่าแบบกองประกวดค่อนข้างแบบว่า โหด
อืม
นะต้องมีวินัยมีระเบียบอะไรเงี้ยพอเรามาเจอจริงๆก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองค่ะ
มันทำให้เรามีวินัยระเบียบในการตื่นเรา การพบปะผู้คนเยอะขึ้นไหมครับ
ก็ด้วยส่วนหนึ่งแต่ด้วยหน้าที่ความเป็นแม่อะเราต้องตื่นเช้าส่งลูกไปโรงเรียนทุกเช้าอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าเหมือนเราก็ยังจะมีเวลาพักผ่อนในช่วงที่ลูกแบบว่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนพอมาอยู่ในกองประกวดก็เหมือนแบบตั้งแต่เช้ายันยันกูห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกิจกรรมที่แน่นในทุกๆวันเนี่ยก็ค่อนข้างฝึกอะไรได้หลายอย่างค่ะ
อืม
ปรับตัวเข้ากับ เพื่อนๆได้ไหมอะเพราะเราก็เป็นเหมือนดาราเป็นซุปตาร์แล้วก็มาแบบเออ
เออมีคนคุยกับเราไหมเพื่อบางคนเขาไม่กล้าคุยอย่างเงี้ย
เออ
แรกแรกแรกๆอาจจะมีแบบว่าผู้เข้าประกวดไม่ค่อยกล้าคุยกับเราอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนหน้าตึงด้วย
เออ เออ
เอออะไรเนี้ยค่ะแต่พอเหมือนแบบเข้าวันที่สองวันที่สามอะไรเนี่ยทุกคนก็เริ่มเข้ามาคุยด้วยก็รีแลกซ์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ อืมจริง
ภาพใน ภาพในหัวจากวันแรกกับการที่มาเป็นนางงามแล้วพอได้สัมผัสมันมันแตกต่างกันไหม
มันแตกต่าง
แตกต่างกันไหมก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินมาอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราได้ยินกับการที่ได้ลงมือทำมันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเนี้ยค่ะมันก็มีความแบบว่าความท้าทาย
มันความยาก
ๆอืม
ความเหนื่อยความพยายามความอะไรหลายอย่างที่เราต้องเจออะไรเนี้ยค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราเหมือนแบบว่าเราไม่เคยได้สัมผัสเราก็ได้มาลองอะไรเนี้ยค่ะได้ฝึกฝนตัวเองด้วย
มีมีจังหวะที่ท้อไหมเพราะประกวดนางงามมันก็โหดมันก็มีการแข่งขันเรามีจังหวะที่ท้อกับการ
ยังไม่มียังไม่มีค่ะเพราะว่าชีวิตเราก็เจออะไรสมบุกสมบันมาตลอด <chuckles>
อืม
เป็นคนที่ไม่ได้เจออะไรเรียบง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์แหละที่เราจะต้องเจออะไรในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอยากให้ซาร่าช่วยเคลียร์หน่อยบางคนเขาบอกว่าเรามาลงประกวดอย่างเงี้ยเอาแสงเอากระแสไม่ได้หวังไปถึงมงกุฎเออ
อืม อืม
จริงๆความตั้งใจของเรามันเป็นยังไง
เราเป็นคนมีแสงอยู่แล้วไหม <laughs> คือเราเราเราเป็นคนอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าด้วยด้วยด้วยภาพด้วยหน้าที่อะไรของเราอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนอยู่ในสื่อค่อนข้างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยค่ะเราก็เหมือนตรงนี้ที่เรามาจริงๆเราก็เหมือนแบบอย่างที่บอกว่าอยากให้ลูกๆภูมิใจด้วยแล้วก็อยากจะลองประสบการณ์ใหม่ๆในในวงการบันเทิงมันก็มีหลายรูปแบบที่เราได้เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม
เราก็อยากจะลองในทุกๆ part
อืม
เป็นนักแสดงเป็นนางแบบเป็นนางงามพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เราไม่เคยอยากลองเราก็เลยอยากลองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กับกระแสข่าวเก่าๆบนโลกโซเชียลกลัวมันจะส่งผลกระทบ
อืม
กลับมาไหม
ต่อการได้มงของเราไหม
ก็ไม่ได้กังวลนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ผ่านมาด้วยความแบบความความจริงใจของเราในในทุกๆกระแสข่าวอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็น drama เราก็เขาเรียกว่าเราเรารู้ตัวเองดีที่สุดแล้วกันว่าอะไรที่เราแบบทำอะไรลงไปบ้างอะไรเนี้ยค่ะแล้วเราก็ชินกับการที่อยู่ในวงการมานานแล้วกระแสข่าวมันก็เป็นไปตามช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริง
ถ้าเรา ถ้าเราได้รับมงอ่ะเราจะพร้อมกับดราพร้อมรับดราม่าต่างๆเข้ามา
แน่นอนมันมีทั้งคนแบบดีใจ
เออมันต้องมี
ดราม่าวงการ
ยินดีกับ
เออเออ
นางงามอย่างเงี้ยอืม
เออ
พร้อมอยู่แล้วนะคะ
เออ
ตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมาจนถึงตอนนี้เราพร้อมทุกสถานการณ์ในทุกๆวันอยู่แล้วว่าเราต้องเจอ
แต่ว่าแข็งแกร่งพอสมควรเนาะ
อือฮะ
อะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
จริงๆพอเรามาลงประกวดลูกๆว่ายังไงบ้าง
เขาก็เพิ่งส่งคลิปมาอะไรน่ารักแบบว่าอยากมาเชียร์คุณแม่อะไรอย่างเนี้ยค่ะ เขาก็เหมือนแบบจริงๆเหมือนเอมิลี่เขาก็อยากให้เราแบบอยู่ในวงการแบบนางงามมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเนี้ยค่ะเขาก็ดีใจที่แม่ได้มายืนอยู่จุดๆนี้อะไรเนี้ยค่ะ
อืม อืม
จะมีโอกาสเอาน้องมาดูวันรอบรอบ final
อาจจะไม่ได้เอามาเพราะว่าน้องติดเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ให้ดูผ่านจอเชียร์แม่ผ่านจอ
อ่า ลูกลูกชายเราว่ายังไงบ้าง
เขาก็ happy อะค่ะ อะไรที่เหมือนแม่มีความสุข
อืม
อะไรที่ทำให้แบบว่าเออแม่สวยเออก็ก็เชียร์แม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเด็กๆก็บอกว่าให้มามีเอามงมาให้กลับมาให้ด้วย
เอามงกลับมา
ลูกกดดันเนาะ
เออ
ลูกกดดันสุดๆเลยแม่
<laughs>
แม่ไม่กดดันแต่ลูกกดดัน
แบบว่า เออลูกกดดันสุดๆว่าต้องเอามงมาให้ได้นะก็ก็ถือว่าเราก็พยายามแหละสู้เพื่อตัวเองแล้วก็สู้เพื่อลูกด้วยค่ะ
พอคำคำจากที่ลูกพูดมัน
มันท
เป็นแรงกดดันกับเราขนาดไหน
มันก็ไม่เขาจะเรียกว่ากดดันไหมก็นิดนึงแต่รู้สึกว่ามันก็เหมือนเป็นกำลังใจที่เราแบบว่าได้กำลังใจดีๆจากคนในครอบครัวเรา support เราในช่วงที่เราต้องประกวดอะไรเนี่ยค่ะก็กำลังใจก็ถือว่าสำคัญมากจากคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อืมจริงๆซาร่ามองยังไงถ้าเราเป็นผู้ชนะได้มง มันเข้ากองไปเนาะมันก็มีต้องปักตะกร้าเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเรา
ำขายของอะไรประมาณนี้
สามารถทำได้พร้อมไหม
พร้อมเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงอ่ะในอีก part หนึ่งเราก็เป็นแม่ค้าที่ไลฟ์ขายของอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วอะไรจากที่แต่ก่อน
อืม
ทุกคนน่าจะได้เห็นว่าขายน้ำพริกขายทุกอย่างเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราถนัดอยู่แล้วในการขายของไลฟ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่เราไม่ได้คิดว่าถ้าเป็นนางงามทำไมต้องปักตะกร้า
ไม่ต้องขายของอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องขายของ
ทำแล้วได้เงินก็ทำสิคะ
เ
เออ
อะไรที่ทำแล้วได้เงินเราก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทุกๆอาชีพทุกๆอย่างก็สำคัญอยู่แล้วไม่ว่า
ออ อือฮึ
อืม
เราจะอยู่ในอาชีพไหนเราก็ต้องเหนื่อยทำมาหากินอยู่แล้วค่ะ
อือฮะ
อืม
เหมือนองค์กรองค์กรนี้ก็เพิ่งโดนกระแสนี้มาเราจะในฐานะเราแบบเป็นผู้เข้าประกวดเราอยากแบบ
เข้าประกวด
อืม
จะบอก พูดถึงองค์กรยังไงว่าแบบว่า เราสวยได้แต่เราก็ขายของได้
ขาย
ด้วยยุคด้วยสมัยที่มันเปลี่ยนอะไรเนี่ยค่ะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดโลกอะไรที่มันเปลี่ยนแล้วก็เหมือนปรับไปตามที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการที่เราเป็นคนสวยเป็นนางงามเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้เราก็สามารถที่จะทำแสดงศักยภาพอะไรเนี้ยทำได้ทุกๆอาชีพอะไรเนี้ยค่ะเพราะคิดว่าการเป็นผู้หญิงคนคนนึงอ่ะเราทำอะไรได้หลายอย่างแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เออผู้หญิงเราก็ต้องสู้อยู่แล้วในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นแม่เป็นภรรยา หรือเป็นแบบอาชีพต่างๆนานาอะไรเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนเราก็ทำได้เนี่ยค่ะ
แต่องค์กรนี้ขายของหนักพอสมควรเลยนะ
เห็นเห็นบอสไหม
หนักมากก็แปลว่าเราจะรวยมากขึ้นมันก็ดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับองค์กรด้วยเนี่ย
เออ
อีก part ก็คือแบบว่าความเป็นดาราของเราแบบเราไม่อายหรอที่ต้องมานั่งแบบขาย
ค่ะ
ปักตะกร้าขายของอย่างเงี้ย
ของแบบทุกวันทุกวันเลย
ไม่นะคะอย่างที่บอกว่าใน part ของเราที่เราเป็นดาราเนี่ยเรามี part ที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็รู้สึกว่ามันก็ มันไม่ได้อายทำมาหากินน่ะ
อ่า
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ให้คนภาคภูมิใจที่จะเหมือน
เออ อืม
ลุกขึ้นมากล้าที่จะทำอะไรแล้วก็สู้เพื่อตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยแน่นอน
อีกอีกหนึ่งเรื่องคนคาดหวังตั้งตารออยากดูรูปร่างกับ performance คุณแม่ลูกสอง
อืม
เออ
เตรียมพร้อมขนาดไหนคะ
ก็กินเยอะเอาไม่ใช่ <laughs> ก็ดูแลหุ่นตัวเองประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็พยายามฟิตฟิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเต็มที่
ก็เดี๋ยวคอยชมวัน final ละกัน
เออเต็มที่เนาะรอบชุดว่ายน้ำ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ
มันมีกระแสหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่วันเปิดรับสมัครแล้วบอกว่าซาร่าไม่ยิ้มเลย
เออ
อืม
ถูกบังคับมาประกวดหรือเปล่า
อืมอืมวันนั้นเราไม่สบายเราป่วยค่ะก็ค่อนข้างฝืนตัวเองด้วยวันนั้นค่ะ
เออ
ก็จะเป็นลมแหล่ไม่ลมแหล่ดมยาดมทั้งงานแล้วก็เลย
อืม
อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเราป่วยข้างในแหละ แล้วเราก็ไม่รู้ตัวได้วยเราคิดว่าเรายิ้มแล้วนะแต่พอเห็น
อ่า
อืม
ว่าอ้าวหน้าเป็นตูดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็ขออภัยด้วยวันนั้นค่ะ
แต่แต่เราก็ได้กลับไปดูภาพหรือเป็นข่าวของเราอยู่ใช่ไหมครับว่า
เออ
ใช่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 เห็นอยู่ตอนแรกอะเราคิดว่าเรายิ้มแต่พอเห็นว่าอ้าวเราไม่ได้ยิ้มเลยเนี่ยคือมันก็ไม่ไหวจากข้างในแล้วค่ะวันนั้นเราก็ค่อนข้างป่วยหนักด้วยก็ฝืนตัวเองมาด้วยเนี่ยค่ะ
วันนั้น
เอาว่า final เต็มที่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉีกยิ้ม
ที่ยิ้ม
ยิ่ง
โอเค
โอเค
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยวัน final
วัน final
ก็ฝากนะคะวันที่ สิบเอ็ด นี้นะคะที่แจ้งวัฒนะนะคะก็ฝากให้ทุกคนไปเชียร์ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะก็อยากให้ไปช่วยเชียร์กันเยอะๆนะคะฝากด้วยค่ะ